ยังมีคนประปรายอยู่บ้างนะครับในสนามบิน นู่นอันนั้น มียักษ์ได้ไฮไลท์เลย <laughs> ยักษ์ยังป่วยนะฮะ ต้องต่อสู้กับโควิดนะฮะโอเค ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอเค finally they go.
เราจะมาเมาส์มอยนะครับว่าสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คือผมเนี่ยไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศประมาณ 2 ปีแล้วนะฮะ 2 ปีนิดๆเลยด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าแบบตอนนั้นก็อุบัติเหตุด้วยนะก็บวกกับว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเดินทางเพราะว่าโควิดเมื่อปีที่ผ่านมาด้วยเนาะ ก็ทำให้นี่คือครั้งแรกในรอบ 2 ปีกว่าๆเลยนะครับที่ผมมาเยือนสุวรรณภูมิ แล้วเราก็เห็นเลยว่าแบบมันมีความเงียบเหงาหงอยมากนะฮะ คือคนน้อยลงกว่าเดิมมาก ทั้งทางเข้ายันไอตัวแบบเข้าไปในเกต แล้วแบบร้านค้านี่คือปิดกระจุยกระจายเลยนะทุกคนนะฮะ สิ่งแรกเลยแม่งเป็นเรื่องที่น่าช็อกก่อนเลย คือตอนแรกเนี่ย ผมเดินเข้าไปที่ไอตัวตารางการบินเนี่ยใช่ไหมฮะ ผมก็นั่งดู flight ของผม ตอนแรกผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็โอเค flight นี้แหละอะไรเงี้ย แต่สักพักผมก็เห็นมันเขียนว่ายกเลิก flight ยกเลิก flight ยกเลิก flight เต็มไปหมดเลยอ่ะ ผมก็เลยไปถามพนักงานว่า เอ๊ะไอยกเลิก flight เนี่ยแปลว่าคือเขาเนี่ยยังไม่เปิดเช็คอินหรือเปล่า เขาบอกว่าเปล่า เขาบอกไอ้ที่ยกเลิก flight ก็คือยกเลิกเลย ผมก็แบบเฮ้ยแปลกๆละ ก็เลยลองไปนั่งดูอีกทีนึง ปรากฏว่า เฮ้ย มันเขียนว่ายกเลิกอะไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบตกใจเลยชิบหายแล้วนี่มัน flight กูป่ะเนี่ยอะไรเงี้ย พอมานั่งดูอีกทีนึงปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เป็นอีก flight หนึ่งแล้วผมก็พยายามไล่หา flight ผมดีๆ จนเจอว่าเฮ้ย flight ผมเนี่ยเขาเปิดให้เช็คอินแล้วนะฮะ ก็เลยต้องไปเช็คอินที่แถว J นะครับ แบบโอ้รู้สึกแบบ <laughs> แม่งเอากูตั้งแต่เริ่มเลยนะอะไรเงี้ยทำเสียว <laughs> นะฮะ แล้วก็พอผมเช็คอินเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆจะเช็คอินง่ายเหมือนปกตินะฮะ เขาก็ขอดูเอกสารก็คือดูเรื่องแบบผลตรวจโควิดหรืออะไรต่างๆ แน่นอนเขาก็แบบดูแล้วก็ถามว่าจะไปไหนไปศึกษาต่อไปอะไรยังไงอะไรเงี้ยเหมือนมีการสัมภาษณ์เพิ่มอะทั้งที่อยู่บนไอ้เคาน์เตอร์เช็คอินโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องเองอะอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่นั้นก็ขอดู จดหมาย invitation ของโรงเรียนด้วยว่าแบบยืนยันตัวตนว่าเราไปที่นั่นจริงๆนะอะไรเงี้ย โชคดีที่ผมปริ้นมาพอดี แต่เผอิญว่าผมเก็บไว้ในกระเป๋าผมไม่นึกว่าจะต้องใช้ ผมก็เลยให้เขาดูผ่านโทรศัพท์ก่อน ก็แปลว่าเขาก็ต้องมาจับโทรศัพท์มานั่งดูนะครับ สุดท้ายผมก็ต้องเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดเช็ดเช็ดอะไรอย่างงี้อีกทีนึงอีกนะฮะ แล้วก็ ผมก็เลยไปเอากระเป๋ามาแล้วก็เนี่ยเก็บใบที่เป็น invitation เลย แปลว่าเขาหลายด่านคงจะต้องตรวจแน่ๆว่าเราไปเกาหลีรอบนี้เราไปเพื่อศึกษาต่อนะหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนุกเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าได้ไปเรียนด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ ได้มาประชนภัยในช่วงยุคโควิดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ไปเนี่ยก็ต้องทำคลิปมาเล่าเรื่องหน่อยละกันซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกที่จะทำรายการเฉพาะกิจนี้ขึ้นมานะครับก็ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะก็เป็นBig in Busan นะครับผมปี 2021 นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างมากมายมาพูดคุยกัน
โอ้โห คือทุกคน มันโคตรเงียบมาก มันเหงามาก อันนี้เราก็ผ่านจากตม.มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่เกตนะฮะ ระหว่างทางเนี่ยจะเห็นว่าร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า หรือว่าจะเป็นเซ้งรอรอง ไม่เปิดบริการ <laughs> ว่าเขา renovate ใหม่หรือว่าเขาปิด นะฮะ ก็ วันเดินทางนี่ก็คือคนไม่ค่อยเยอะเลยนะฮะ จะเห็นว่า ร้านต่างๆก็มีการซ่อมแซมนะฮะ โอ้โห ปิดบริการทั้งนั้นเลย ช้อปปิ้งไม่ได้ โอ้โห มีโรเล็กเปิดอยู่เจ้าหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วก็ดิวตี้ฟรียังอยู่ไหม โอ้ โอ้โห เนี่ยฮะ ปิดกันหมดเลย ปิดกันทั่วหน้านะครับ อาจจะมีเปิดบางเจ้าอย่างดิวตี้ฟรีนะฮะ อันนี้ก็ยังมีเปิดอยู่ ซื้อของขนม ที่ระลึกที่ระทึกได้ แล้วก็มีความ social distance นิดนึง ขั้นตอนก็วุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีการเปิดแมสด้วย <laughs> เป็นตามระบบราชการเขาอะ คือขนาดนี้อยู่ในยุคโควิดนะฮะ ยังต้องเปิดแมสเพื่อสแกนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าตอนดูตรวจพาสปอร์ตเนี้ยก็ต้องดูสแกนหน้า ทุกคนครับ ระหว่างที่ผมนั่งรอคอยคนเดียวนะฮะ ก็ gate ยังไม่เปิดนะ ผมเลยมานั่งรอแถวนี้ก่อน แถวที่มันมีที่นั่งนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร โอ้ Oh my god what is this มันอะไรเนี่ย รอใคร รอไปไหนเนี่ย ใครรอใครก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห ว้าว โอ้ so lonely <laughs> โอเค we gonna go to Incheon แล้วนะจ๊ะ โอเค Yeah. Life is a big journey. <laughs>